นี่ละเหินระเบิดนี่ เหิน PRIMKUNG เอ็งคิดว่าเอ็งเจ๋งมากใช่ไหมเอ็งคิดว่าเอ็งเนี่ยมันแน่อยู่แก๊งใหญ่ๆแล้วห้าวเหรอ ฮะอยู่แก๊งใหญ่ๆแล้วห้าวเหรอ ฮะ มึงห้าวนะใช่ไหมเฮ้ย อยากหาหมอว่ะ กล่าวสวัสดีนะครับผมประชาชนทุกท่านนะครับผมตอนนี้ท่านอยู่ในประเทศ Amazingcity ครับผม ห่างหายไปนานกับการถ่ายคลิป FiveM แบบจริงๆจังๆก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงซุ่มทำระบบต่างๆตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ Amazingcity เนี่ยเราเปิดให้บริการมาแล้ว6 เดือนกว่าๆมีการพัฒนาอะไรที่เปลี่ยนไปเยอะมากผมบอกเลยเยอะมากๆแทบจะไม่เหลือเขาคงเดิมเลยสำหรับประชาชนที่เคยผ่านเข้ามานะครับและอาจจะผ่านไปแล้วก็แวะเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนละกันนะครับในฐานะ <laughs> นายก Amazingcity วันนี้มีอะไรอยากมาบอกท่านผู้ชมเยอะแยะเลยครับผมในกรณีที่ท่านผู้ชมหายไปนานหรือเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมในการเข้ามาสู่ในประเทศของเราผ่านการสอบ whitelist เข้ามาแล้วเข้าในประเทศแล้วแต่งตัวตั้งชื่อเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ whitelist สอบง่ายมากนะคุณผู้ชมนะท่านผู้ชมจะได้เป็นอันนี้แพ็คกล่องเริ่มต้นในกล่องนี้มีอะไรเหรอกด double click เปิดแหม ต้องไปเปิดตรงถนนนะคุณผู้ชมนะสังเกตขวาล่างเราจะได้รถมา1คันนะครับไอ้คันสีส้มคันนี้แหละนะครับผมมันเป็นรถกิโลเวลาประชาชนใช้คันนี้เนี่ยขับไปไหนมาไหนเนี่ยคนจะเอ็นดูไม่ค่อยมีใครกล้าทำอะไรหรอกเพราะว่าเห็นว่าเป็นผู้เล่นใหม่รถคันนี้นะครับผมสามารถขนได้ถึง40กิโลอยู่กับประชาชนเนี่ย15วันนะครับนอกจากจะได้รถนะครับผมยังจะได้บัตรกุ๊กไก่ไอ้บัตรกุ๊กไก่นี่ทำอะไรได้เพียงแค่มีบัตรกุ๊กไก่อยู่ในตัวเนี่ยฟาร์มทุกที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคูณ2ปกติเนี่ยนะครับผมเราเก็บของเนี่ยนะครับได้ทีละ2แต่ถ้ามีบัตรกุ๊กไก่เนี่ยเก็บได้ทีละ4ไปลองกันไหมไอเราเนี่ยฐานะนายกนะครับเราก็ต้องโปรโมทประเทศให้มันน่าเล่นหน่อยอะเนอะ <laughs> ตอนที่เราเปิดประเทศใหม่ๆเนี่ยนะครับมีหลายคน complain เรื่อง ความ <laughs> มีหลายคน complain เรื่องรถในประเทศเราเนี่ยนะครับพี่ปิมรถประเทศพี่ปิมเนี่ยมันดูเปราะบางจังเลยชนนั่นนิดชนนี่หน่อยเนี่ยรถก็พังแล้วตอนนี้เราปรับใหม่แล้วนะครับผมรถจะมีความอึดมากขึ้นคุณผู้ชม วิ่งประมาณนี้นะ160 170นะครับเป็นรถผู้เล่นใหม่น่ารักน่ารักนี่เรามาที่งานแรกกันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้มี airdrop นะครับผมเขาซัดกันอยู่นะ airdrop ด้านบนเก็บกล้วยลองเก็บกล้วยกันดู ครับเป็นประเทศอื่นเนี่ยนะครับผมเวลาฟาร์มเนี่ยเราจะต้องเดินไปแล้วก็กดตัว E ใช่ไหมเพื่อที่จะฟาร์มของเก็บของนะครับแต่ Amazingcity เพียงแค่คุณเดินเข้าไปชน มันก็เก็บของให้อัตโนมัติอะ ดูขวาล่าง นี่ได้กล้วยมา4ปกติเนี่ยได้2นะครับที่เราได้เยอะเพราะว่าเรามีบัตรกุ๊กไก่และบัตรเนี่ยอยู่ได้7วันนะครับผมเกินคุ้ม7วันเนี่ยคุณหาเงินได้ผมบอกเลยเป็นล้านซื้อรถแบบว่าเฟี้ยวๆ GT บง GTB ได้อย่างสบายคุณผู้ชมนะครับแล้วคุณคิดดูนะวันเสาร์อาทิตย์เรามีกิจกรรมนะอันนี้คือโม้เลยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเรามีกิจกรรมฟาร์มความเร็วคูณ2ท่านผู้ชมดูตรงหลอดปกติเนี่ยนะครับผมมันจะ4วิเนี่ยในการเก็บเนี่ย4วิแต่เสาร์อาทิตย์เหลือแค่2วิโอ้โหนอกจากจะฟาร์มได้เยอะแล้วฟาร์มได้เร็วอีกถ้าคุณมีบัตรกุ๊กไก่พร้อมกับฟาร์มเสาร์อาทิตย์โอ้โห เพอนะเสาร์อาทิตย์คุณหาเงินได้เป็นล้านน่ะ ไหนๆก็พูดเรื่องการฟาร์มแล้วก็โม้หน่อยละกัน สำหรับคนที่ขี้เกียจคือเป็นสายแบบว่าดูหนัง Netflix อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นสายขี้เกียจเลยนะครับงานใหม่คุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยนะครับผมเป็นงานเลี้ยงสัตว์ครับผมคนเยอะตรงนี้คนเยอะมากนะครับก็สายขี้เกียจนะครับก็ดู Netflix ไปแล้วก็เลี้ยงสัตว์ไป นี่ใครเนี่ย เป็นป้ายโฆษณาสำหรับสปอนเซอร์อยากจะลงกับทาง Amazingcity เนี่ยนะครับก็สามารถลงได้นี่ก็จะมีป้ายบอกเห็นไหมฟาร์มงาน eco งานตกปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ล่าสัตว์ฟาร์มเหล็กแร่สมุนไพรกระท่อมทุกอย่างคูณ2เราปรับเวลานะตั้งแต่ 11 โมงยันเที่ยงคืนเลยสำหรับใครที่เข้ามาตอนนี้ผมบอกเลยว่ารวยเรามาพูดถึงงานเลี้ยงสัตว์กันบ้างนะครับงานเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับผมเลี้ยงได้2อย่างนะครับจะมีไก่กับมีหมูเลี้ยงยังไงอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องไปซื้อน้องก่อนนะครับผมร้านเนี่ยอยู่ตรงตะกร้าสีฟ้านะคุณผู้ชมนะอย่าจำผิดหลังจากที่ซื้อน้องมาแล้วเนี่ยอย่าลืมซื้ออาหารด้วยนะ1ตัวเนี่ยใช้อาหาร2อันนะครับผมเพื่อให้น้องได้เติบโตนะครับเดี๋ยวผมวางน้องให้ท่านผู้ชมดูอันนี้หมูนี่หมูจะอย่างนี้น่ารักน่ารักอย่างนี้เลยแล้วเราก็ทำอะไรเราก็นั่งรอให้อาหารน้องนะครับระหว่างนี้ก็ทำการบ้านไป ดู Netflix คุยกับกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถเลี้ยงได้5ตัวนะครับผมใน1คอกนะคุณผู้ชมแล้วก็นั่งรอเลยชิวๆนี่นั่งรอเลยน่ารักนะครับนี่เห็นชื่อฟาร์มไหมลุงเหม็นฟาร์ม น่ารักไปอีกนะครับนั่งรอจนกว่าน้องจะหิวนะครับน้องหิวเนี่ยเราก็เดินไปให้อาหารน้องนะครับต้องให้2รอบนะอย่างผมมีน้ำยาเร่งโตเดี๋ยวผมจะทำให้น้องโตเลยฟูดเห็นไหมตัวเลขวิ่งเลยนี่แล้วเราก็จะเอาเนื้อน้องเนี่ยนะครับผมเอาไปขายนี่เราก็จะได้เนื้อน้องมาด้านขวาล่างเห็นไหมหมูเนื้อสดนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเชือดน้องๆก่อน <laughs> ขุนให้โตฮะแล้วก็เอาเนื้อไปกินนะ <laughs> ขออนุญาตนะเด็กๆนะ เราได้เนื้อหมูสดมาเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไปย่างนะครับย่างเสร็จก็ขายได้เลยคุณผู้ชมเงินดีแต่ไม่เท่ากับการฟาร์มรอบเมืองนะครับการเลี้ยงสัตว์นะครับก็จะประมาณนี้ง่ายๆนะครับผมวิธีหาเงินจะมีเวลาหรือไม่มีเวลานะครับผมหาเงินได้ทั้งนั้นนะครับเราขับไปดูเลเบลแหล่งรวมสตรีนดีกว่านะครับคุณผู้ชมว่ามีอะไรอัปเดต ขออนุญาตขอบคุณสปอนเซอร์นิดนึงละกัน <laughs> สปอนเซอร์ที่อยู่กับเราตั้งแต่แบบโอ้โหประเทศเรายังไม่มีอะไรเลย จนตอนนี้เนี่ยนะครับเราเดินทางมาโอ้โห 6-7 เดือนแล้วนะครับ Boss Studio นะครับผมกับ Devil Hunter นะครับผู้ให้บริการด้านเครื่องเซิร์ฟเวอร์ VPS ถ้าเพื่อนๆเนี่ยสนใจอยากจะเปิดเซิร์ฟเวอร์เกม หรืออยากจะทำเว็บไซต์ หรืออยากจะเปิด FiveM เป็นของตัวเอง ติดต่อได้เลยนะครับผมทาง Devil Hunter นะครับเขารับบริการตั้งแต่ท่านผู้ชมยังไม่เป็นอะไรเลย จนถึงเปิดให้บริการได้เลยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณสปอนเซอร์น่ารักกัน <laughs> ขอบคุณมากนะครับ อยู่กับเรามานานจริง แล้วชื่อ Amazingcity เนี่ยนะครับจะตามท้ายด้วย Devil Hunter และ Boss Studio นะครับเจ้าแรกผ่านไปมาดูเจ้าที่สองหน่อย <laughs> รู้จักกันเป็นอย่างดี The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกมมือถือนะครับผมนี่ฮะ add ไลน์ไปนะครับผมขอใบกำกับภาษีได้ด้วยนะ คือผมไม่รู้ร้านอื่นขอได้ไหมอะแต่ถ้าคุณแบบเติมเกมแล้วคุณอยากได้ใบกำกับภาษีเป็นหลักฐานอะเขาออกให้คุณได้อะ เติมได้ทุกเกม Free Fire Ni no Kuni บาบาบาเติมได้หมดลองติดต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อ่อนน้อมถ่อมตน จริง ๆ มีลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งนั่นก็คือแว่น OPHTUS แว่น OPHTUS เนี่ยนะครับเพิ่งเข้ามาเป็นลูกค้าใน Amazingcity แบบสดๆฮ้อนๆเลยคุณผู้ชม ขออนุญาตใส่แว่นออฟตัดหน่อยละกันยัดลือ ไงวู้ วู้ หล่อว่ะ <laughs> เฮ้ยแต่มันสบายตาจริง คุณผู้ชมตัวนี้ออกใหม่เลย ใส่โค้ด PRIMKUNG ลดราคาอีก นี่เขามีผ้ามาให้ฮะ <laughs> ใช้โค้ด PRIMKUNG ลด100 บาท โอ้โห มึงไปเอาภาพกูมาจากไหนเนอะ ตัวที่ผมใส่เนี่ยนะครับเป็นตัวใหม่เลยคุณผู้ชมนะครับ ชื่อรุ่น Spitfire ยันเลยชื่ออย่างเท่แอบซุ่มใช้มานะครับ เพราะว่าทำ FiveM เนี่ยต้องคุยกับทางหลังบ้านนะครับ ผมอยู่หน้าจอคอมนานๆ OPHTUS นะครับนี่แหละช่วยเอาไว้สายตรงสายตา ผมก็แก่แล้วนะครับผมไม่ได้แว่น OPHTUS ช่วยนะครับป่านนี้ผมตาเหลวแล้วฮะ <laughs> แล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเพียงแค่คุณซื้อแว่นตา OPHTUS คุณมีโอกาสที่จะได้รับ PS5 โธ่นะอย่าลืมนะไปอุดหนุนกันได้นะครับ วันนี้เนี่ยท่านผู้ชมน่าจะเห็นว่าผมเนี่ยแต่งตัวแปลกไปนะครับไม่เหมือนลุงอำพลคนเดิมที่จะใส่ชุดสูทหล่อๆหญิงเพียบๆอะไรอย่างงี้ผมก็เปลี่ยนไปจริงอะครับผมก็
มีใครอยู่เลเบลไหม ไปช่วยคน
ผมอยู่ครับพี่ผมอยู่ฮะไม่ใช่คุยกู <laughs> ก็ตอนนี้เนี่ยผมออกจากการเป็น สภานะครับ เขาไล่ออกมา <laughs> ใจร้ายไปเปล่าอ่ะเขาบอกว่าอย่าเลยลุงลุงเนี่ยไปทำอะไรให้มันดูเป็นประโยชน์มากกว่านี้เอ้ยปากมึงแซบไปปะวะ <laughs> ผมก็เลยตอนนี้เป็นประชาชนอย่างเต็มตัวนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงแบบกำลังหาแก๊ง แหกโค้ง <laughs> อยู่ในช่วงกำลังหากงหาแก๊งอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผม จะโชว์ประสิทธิภาพการขับรถของไอ้อำพล ว่ามันคมแค่ไหน แม่งผมเห็นคนเอาคลิปไอ้ที่ผมเหินอะคลิปที่แล้วอะไปลงใน TikTok ไปฝึกกันเหลือเชื่อกูเหินมั่ว <laughs> แม่งตั้งชื่อกันเหิน PRIMKUNG โอ้ยกูอยากจะลอง
คุ้นจังคนเนี้ย
โอ้ย ว่าไงว่าไงทำอะไรอะ
ทำไมรู้สึกคุ้นๆไบอันนี่ครับลุง
นี่ใครอะนี่ใครอะ ไบอันโอคอนเนอร์ว่าไงน้องรัก เป็นไงเนี่ยวันนี้แดกตีนยัง
ยังไม่ได้แดกเลยลุง กำลังเตรียมแดกตีนหลายแก๊งอยู่
ใช่หรอเจอเนี่ยตอนนี้มีเรื่องกับแก๊งไหนอะ
ไม่มีลุงแต่เขาจองผมเยอะ
ใช่หรอก็ดูมึงทำตัวอย่างนี้อ่ะเนอร์สมควรแดกส้นตีนอยู่เนอร์
ใช่ลุง
แค่นี้แหละไปละ
โอเคครับโอเคครับลุง
เนี่ยผมไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีคนคุยนะครับไม่รู้ว่าคุยเนี่ยหวังกระทืบหรือว่าคุยเพื่อผูกมิตรฮะไม่มั่นใจเหมือนกัน <laughs> อ้าววันนี้เอาหน่อยเอาให้เด็กๆเนี่ยได้ตัดลง TikTok กันหน่อยละกันกับฟูเรียคู่ใจนะครับตอนนี้ Amazingcity ของเราเนี่ยมีระบบกล่องจูนเข้ามาแล้วกล่องจูนของเราเนี่ยมี2ตัวก็จะมีตัวเริ่มต้นนะครับผมกับตัวแบบระดับ high นะครับซึ่งระดับ high เนี่ยยังไม่มาแต่กล่องจูนธรรมดาเนี่ยมาแล้วก็เพื่อนๆสามารถไปปล้นร้านมีงานดำใหม่งานดำปล้นร้านท่านผู้ชมเนี่ยก็จะได้ electronic part นะครับผมเอาไปค้าเป็นกล่องจูนอีกนะครับเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยละกัน มีปูนให้จกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะช่วงนี้โอ้โหเขาตามหาปูนกันให้ควัก เฮ้ยเฮ้ยมาขับรถกลัวมะเนี่ย ลอยละล่องเลย แล้วกูหนีด้วยกูไม่รับผิดชอบ เป็นไง ชนจังๆเนี่ยลดไป 4% เองนะสมัยก่อนกูชนขนาดนี้เนี่ยรถกูดับเลยนะ อุ้ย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 มึงเห็นมึงเห็นมึงเห็น มึงเห็นมึงเห็น หิวข้าวหิวข้าวกินข้าวก่อนคุณผู้ชมผมมีน้องรักผมคนหนึ่งเป็นน้องรักในประเทศเลยมันชื่อแฟนทอมไอ้แฟนทอมเนี่ยมันเป็นโอ้โหแม่งขับรถเก่งมากขับรถทำงานดำแบบหรือว่าเล่นพวกไม้พวกมีดอะไรเงี้ยแม่งเล่นเก่งมากนะครับเดี๋ยวลองโทรหาว่ามันอยู่ไหนแต่เสียงมันจะโอ้โหเด็กกระโปงมากเลยนะโอ้โหมันน้องรักผมเลยอะตอนเนี้ยขออนุญาตโทรหาแฟนทอมน้องรักนี่เมมเป็นไงแฟนทอมน้องรักไง <coughs> น้องรักน้องรักคนนี้น้องรักเลย แล้วผมโทรหามันนะมันไม่เคยที่จะไม่รับสายผม ครั้งแรกฮะ <laughs> ได้แฟนทอมมึงจะตัดความสัมพันธ์ระหว่างกูกับมึง40 ปีได้เลยน้องรักโทรหาผบ.ก่อนว่าแบบถ้าเราไปทำงานดำเนี่ยตอนนี้ผบ.งานเยอะไหมนะครับผมเดี๋ยวเช็คก่อนผบ.ชินผบ.ชินถามก่อนเอาชัวร์ <coughs> ไม่อยากเกมออกคลิปฮะอาย <laughs> เฮ้ยมันอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมวันนี้กูโทรหาไม่มีใครรับสายกูสักคนเหลือเชื่อว่าเฮ้ยไม่รับสายผมเลยได้ งั้นโทรไปหาที่รักก็ได้หมูแพง <laughs> ที่รักของคนอื่นฮะเมียใครก็ไม่รู้กูเรียกที่รักหมดอ่ะ เฮ้ยวันนี้กูโทรไม่มีใครรับสายกูเลยอ่ะ ท่านผู้ชม ไม่มีใครรับสายผมเลย ได้ใช่สิเดี๋ยวนี้มันไม่มีใครรักไอ้อำพลแล้วนี่แล้วกูฆ่าตัวตายเลยลาก่อนทุกคน <laughs> หยอกหยอก ว้า เป็นไง นี่ขนาดลดลงขนาดนี้นะรถยังลดไปไม่กี่เปอร์เซ็นต์นี่ผมจะโชว์ให้ดูว่าเราปรับมาใหม่ประสิทธิภาพรถเนี่ยมันดีขึ้นนะ <laughs> เป็นการโชว์ที่เนียนไหมคุณผู้ชม นี่แล้วเหินระเบิดนี่ เหิน PRIMKUNG <laughs> คุณหมอช่วยผมด้วยครับคุณหมอ คุณหมอ คุณหมอ คุณหมอช่วยผมด้วยคุณหมอ แม่งพอกูตายแล้วโทรหากูขึ้นมาเชียร์ <laughs> สภาพ แม่งหมอกว่าจะมาสภาพ <laughs> ชีวิตคนเราเนี่ยนะครับมีขึ้นก็มีลงมีตาย ก็มีเกิดนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้หมอฉีดยาก่อนนะครับจะตายเอาอุ้ยเหี้ยผู้ขี้คุก โทรหาไม่รับโคตรจะหยิ่งเดี๋ยวนี้ดังแล้วหยิ่งเหรอ ฮะผบ.ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครคุยกูสักคนคุณหมอฮะคุณหมอฉีดยาให้หน่อยฮะ
ครับ700ครับ
เหี้ยชีวิตกู ชีวิตนี้ผบ.ยังเม
เรียบร้อยคิรับ
น คุณหมอเสียงเป็นอะไรครับเหมือนไม่สบายเลย
ก็ไม่สบายนิดหน่อยครับ
ใช่เหรอเป็นโควิดนะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไข้ธรรมดาเฉย
อ๋อ นึกว่าแบบว่าเป็นเห็นว่าโควิดเท่แล้วก็ไปเป็นตาม เฮ้ยมันไส้หมอแถวนี้ว่ะ นี่โจทย์ผม ไอเด็กเชี่ยประกาศมันเดินตามแล้วไม่พูดเลยนะเนี่ยมันกูส้นตีนอย่างเงี้ยไอ้เชี่ยเนี่ยเฮ้ยไม่พูดวะ เดินไอ้กูส้นตีนเนี่ยบางวันก็คุยกับผมทั้งวันบางวันแม่งไม่มีใครคุยกับผมก็ไม่มีใครคุยกูเลยไอ้เปรตไอ้น้อยใจชีวิตว่ะ อ้าว ทำไมผมตามมาไหมอ่ะ เดี๋ยว อะไรผบ.
ฮัลโหล
ได้ยินแล้ว
เมื่อกี้โทรมาหรือเปล่า
ใช่โทรหาเดี๋ยวนี้คือดังแล้วก็หยิ่งอะโทรหาแล้วก็ไม่รับแล้วนี่
เอ้าก็โทรไปก็ไม่รับโทรกลับก็ไม่รับ
ก็ตายอยู่ตาย
<laughs>
ไอ้ผบ.มาทำอะไรอะมีเคสเหรอ
เอ้ยเอ้า มีเคสเนี่ยข้างบนเนี่ยเพิ่งจบกันเนี่ย
ใช่เหรอแม่งเนี่ยผมก็เออครับขอโทษครับ
ไปเลยเอาไปเลยเอาไปก่อน
<laughs> มึงไม่ได้เก่งเลยผบ.ชิน แค่นั้นแหละแล้วกูรับหลังด้วย <laughs> โอ้มันมีคนในนี่แล้วว่าคุณผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองขายยาไหม ขายยาดีกว่าเราลองขายยาดีกว่าคุณผู้ชมไหนดูซิว่าในเมืองเนี่ยมีใครหิวยาบ้างโอ้ไกลว่ะเชี่ยยาอย่างไกลเลย โอ้ยาอยู่ขอบๆหมดเลยครับผมโอ้โหเหี้ยหน้าโรงพักเลยอะ <laughs> เฮ้ยมีคุณตำรวจแอบซื้อยาหรือเปล่านะ ไปดูหน่อยละกัน นี่มีตำรวจหิวยาชัวร์ไอ้ตำรวจคนนี้แหละตัวหิวยาเลยผมมาส่งให้มันบ่อย ไอ้ตัวนี้หิวยาบอกให้ไม่มี reject เอาไปน้องชาย นี่ผมบอกแล้วไอ้เด็กนี่มันหิวยามาทุกครั้งขายได้ตลอด <laughs> ไม่มีมา หลอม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  หลอมหลอมลุงอำพลหลอมหลอมเงินแดงหลบหนีปิดบังใบหน้าโอ้โหเหี้ย มาปะเนี่ย ไม่มาไม่มาเคสมันเยอะ ตำรวจในประเทศผมเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะนะครับมี8 ถึง 10 คนใครที่สนใจอยากมาเป็นตำรวจเนี่ยนะครับ welcome เลยนะติดต่อมาได้เลยนะครับ Discord อยู่ด้านล่างนะเฮ้ยทำไมมันชิวอย่างงี้วะตอนนี้มันน่าจะมี story อยู่นอกเมืองด้วยครับคนน่าจะตีกันอยู่ตำรวจเลย แบบไม่ค่อยได้มาไล่เคสในเมืองแน่เลยหรือเขาน่าจะไล่เคสอื่นอยู่นะครับแล้วไม่ได้ไล่ผมนะครับโหแม่งเต็มหมดเลยว่ะ เฮ้ยเซ็งว่ะ part นี้ไม่ได้หนีตำรวจเลยกูเหินโอเวอร์โชว์เด็กๆไปสักทีหนึ่งนะไปมาทำตามได้มาทำตามได้นะครับลายลุงอำพลนี่ไง งงคิดนี่งงกันหมดเลยนะเฮ้ย เราเคยเห็นแต่ใน YouTube เขาเหินกันขึ้นไปนี่หว่าไม่เหินหลอกตำรวจตำรวจเหินหัวทิ่มไปเลยแต่ว่าเราไม่ไปแล้วเราก็กลับ ชิล <laughs> จริงๆกูเหินไม่ขึ้น <laughs> ไปดูที่สุดท้ายแล้ว เฮ้ยถ้าไม่เจอก็คือนี่แล้วนะ กูปิดคลิปแล้วนะโอ้โห เดี๋ยวดูนี่ในตัวมีอะไรมั่งโอ้โหแม่งถือถ้าตำรวจหิ้วกูนะกูบอกเลยตำรวจอิ่มนะครับตำรวจอิ่มเลยมา เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย โอเค เรียบร้อยนิ่มๆ ตำรวจครับ มาเอาผมหน่อยเหอะจริงๆมาเอาผมหน่อย ผมอยากติดคุกโดนล็อกอย่างเงี้ย <coughs> แล้วผมก็ต้องเดินอย่างเงี้ยเข้าคุกอะ ขอได้ไหม <laughs> ไม่มาว่ะที่สงสัยตำรวจไปไล่เคสอื่นอยู่คุณผู้ชมเหงาจัดเลยอย่าลืมนะใครที่แบบเล่นเป็นตำรวจนะครับหรือแบบสนใจอยากจะมาเป็นตำรวจใน Amazingcity นี่เราเห็นปะเขาประกาศเคอร์ฟิวอยู่เขาเคลียร์เรื่อง story อยู่นอกเมืองอยู่ใครที่สนใจนะเล่นเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาได้นะครับผมในDiscord Amazingcity นะครับเนี่ยเก็บได้หมดเลยฟรีๆเลยช่วงนี้เนี่ยตำรวจเขามี story และอำพลมันจัด อุ๊ยเฮียชิบหายแล้วกู สองถุงตรงนี้แล้วขึ้นไปชั้น2มีอีกนะ โกยอำพลมันโกยมึงอย่ามานะตำรวจนะถ้ามึงไม่มาคือมึงอย่ามานะถ้ามึงมาตอนนี้กูเกมหัวโตเลยนะ <laughs> ยังไม่มายังไม่มากูเอาทั้งตึกแค่นั้นแหละขึ้นไปด้านบนโอ้ยอีก1 นาที โอ้นี่เราเอาได้หมดเลยเนี่ยเอาได้หมดเลยนะ เอาได้หมดเลย โอ้ยเหี้ยมีใครขับมาวะ เดี๋ยวไม่ใช่เจอนักเลงกองปูนนะไอ้ปิม <laughs> เหงาเลยนะเจอนักเลงกองปูนเนี่ยเขาหวงไม่รู้แม่งหวงทำไมเฮ้ยขอได้เปล่าถ้ามึงไม่ให้กูมึงก็ตายเฮ้ยแม่งคนนักเลง <laughs> ไอ้รอบนี้ผมสู้ถึงสู้ไม่ได้กูก็จะสู้โทรไปหาก่อนผบ.ก่อนผบ.ไม่เกี้ ว่าเขาแบบไอ้นี้หรือเปล่าไงเผื่อเขาเคลียร์ story อยู่จะได้ไม่มายุ่งกับการจกปูนของเราไง
ฮัลโหล
ฮัลโหลผบ.อยู่ไหนนี่
ทะเลทราย
ก็คือตำรวจอยู่ตรงนั้นหมดเลยใช่ไหมฮะ
ไม่หมดครับมีคนไล่อยู่ครับ
น่าจะไม่เยอะใช่ไหมในเมืองอ่ะ
บอกทำไมอ่ะมีตำรวจกี่คนนะ
ปะ ไม่รู้ครับเปล่าครับไม่มีอะไรครับแค่นี้นะครับ
โอเคตำรวจเขาจะจบ ในเมืองกันนะ
ไม่มีครับไม่มีคนจกครับไอสัตว์นี่แม่งเหลี่ยมกูรีบจกเลย <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกู ไอ้รอดอำพล รอดอำพลอำพลรอดมึงอย่าตื่นตระหนกทำตัวเป็นเด็กก้องก่อยได้ไหมขอร้องคืออำพลมึงไม่ใช่เด็กแล้วนะเว้ยกองปูนฟรีๆอยู่ตรงหน้ามึงอย่าให้เรื่องแบบนี้มันมาบั่นทอนใจมึง ถ้าตำรวจมากูโดดมุดตรงนี้ <laughs> กูเคยทำมาแล้วแล้วกูรอด <laughs> สัตว์ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาแบบมีเรื่องกันอยู่ จกหมด อำพลเอาหมดตึกนี้ หุ้ยเฮียกูผิด เฮ้ยจกคนเดียวเลยรึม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 คนเดียวอำพลยาฮู ฝากอีกสักครั้งหนึ่งนะครับใครที่สนใจนะครับผมอยากมาลองเล่น Amazingcity นะครับผมเรายินดีต้อนรับทุกคนจริงๆนะลิงก์ Discord อยู่ด้านล่างนะครับผมผู้เล่นของเราก็อยู่ประมาณ300กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับอย่าคิดว่าเฮ้ยมาเป็นประชาชนกูต้องเหงาแน่เลยอะมาเล่นเป็นประชาชนแล้วมารู้จักกับผมในเมืองเดี๋ยวเราได้ทำแก๊งด้วยกัน แต่ไม่เอานะเข้ามาแบบพี่ปิมสวัสดีครับจะถีบหน้าให้นะแบบนั้น <laughs> ไม่ได้นะครับผมในเกมเราไม่รู้จักกันนะเราต้องมาทำความรู้จักกันในเกมนะครับ ไปดูที่ทำงานเก่าผมไหมว่าตอนนี้เขาเป็นไงกัน แวะไปหาที่ทำงานเก่าหน่อยเดี๋ยวดูดิว่าเขาเป็นไงกันบ้าง ดูแต่ละคนดูเคร่งเครียด ไม่มีใครเห็นเราคุณผู้ชมเราทำตัวเป็นนินจาดื้อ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  ดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อกูขึ้นหอแม่งเลย อ้าวขึ้นได้ด้วย <laughs> ขึ้นได้ด้วย ขึ้นได้ ขึ้นได้ด้วย ขึ้นได้ ปกติในเมืองไม่มีใครกล้าทำอย่างนี้นะตายนะเว้ยทำอย่างนี้ไอ้เหี้ย ไปแล้วกู ไม่ตายเดียวแม่งโดนใบด้วยนะเงี้ย เอาละครับผมเจอกันนะพาท่านผู้ชมมาดูวิวสวยๆไง เห็นไหมเนี่ยวิวสวยๆนะครับในเมือง ขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปครับขอบคุณมากครับ ไอ้เหี้ยแล้วกูเอาลงยังไงเนี่ย